ติดตามอยู่ใน TikTok ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะบอกว่าจะมาสิ้นเดือน
หนูไม่มาค่ะ แต่หนูจะโอนมาให้
อ๋อ
อ๋อ ที่ว่าหนูโทรมาหนูว่าจะมาสิ้นเดือน แต่นี้หนูโดนดึงตัวไปประชุมค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไปอบรมแกน
แล้วแล้วมาจากไหนเนี่ย
นนท์ค่ะ
นนทบุรีใช่ไหม
ค่ะ
พี่ให้ไปก่อน แต่ว่าถึงสิ้นเดือนเราต้องโอนเงินให้พี่นะเออเพราะอันนี้คือดาวพันกว่าบาท
ได้ ได้
เอ ยี่สิบสอง Ultra ถ้าถ้าได้พี่ให้
ได้
โอเคป่ะ อ่ะ งั้นเอาเดือนมีมาย้ายข้อมูลได้เลย อันนี้พี่ไม่ไม่ได้อะไรนะ ให้เพราะว่าเรามาก่อนเวลาครับ
หนูจะออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วทีนี้พี่ชายเขายังไม่เลิกงาน
อ่าโอเค เราอยากได้กล้องสวยจะไปถ่ายรูปที่ไหน
ที่คอนค่ะ
ที่คอน แล้วคอนเสิร์ตอ๋อ
คอนเสิร์ต ใช่
ต้องต้องการร้อยซูมร้อยเท่า
ใช่ อันนี้ก็ซูมร้อยค่ะ
อ่า
แต่แบบมันถ่ายแล้วมันภาพมันแตกมันเลยไม่สวย
เออต้องต้องใช้ Ultra ใช่ไหม
ใช่
ให้มันจบที่แหลมทองใช่ไหม อ่ะ งั้นโอเคนะ พี่จัดให้ แล้วไปผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลือกให้ว่าผ่อนก็เดือนละไม่ถึงพันก็ได้นะ ถ้าเราผ่อนหรือว่าจะเอาผ่อนพันกว่าบาท
ได้ แล้วแต่เลยค่ะ
อืม
แล้วแต่
โอเค ถ้าผ่อนปีครึ่งแปดร้อย
ได้ค่ะ
โอเคไหม
โอเค
มันก็จะไม่ต้องแรงมาก
ค่ะ ไม่แพงมาก
โอเคนะ ถ้าเราเลือกแปดร้อยอ่ะ ก็ปีครึ่ง อ่า ถ้าเราเราเอาปีเดียวก็เดือนละพันหนึ่ง
ปีครึ่งก็ได้
โอเคครับ อ๋อ ไม่รู้จักเบอร์โทร
อืม
แล้วแล้วโทรมายังไง ไป
ไปดูไป add ในเอไปเจอในไอจีค่ะ
อ๋อ ไปดูในไอจีรู้หรือเบอร์รู้เบอร์โทรอะไรมา
ใช่
มาไงเนี่ย
ใช่
ขับรถมาเหรอ
ขับมอไซค์มา
มอไซค์มาจากที่ไหนเราอยู่ไหนนะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะ โอเค ชอบดูคอนเสิร์ต <laughs> ดูไหน Impact เหรอ
อิมแพคแล้วก็ราชมังค่ะ แล้วก็แบบไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่เขาจะจัด
ดูดูใครดูใคร
ก็อตเซเว่นค่ะ แบมแบมค่ะ
อ๋อแบมแบม เฮ้ยค่าตั๋วแพงนี่
แพงหนูสู้ค่ะ
อ๋อเหรอทำไมมันมันดียังไงพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ไม่อินเนี่ย
แบบเขาเป็นแบบทำให้เรามีความสุขทุกวันนะคะเวลาดูอะ
จริงเหรอไม่น้ำตาไหลเลย
จริงหนูแบบ
<laughs> โอเค พี่ขอให้มีความสุขกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะ ขอให้แบบไปถ่ายรูปซูมๆแบบ <laughs> โอเค เอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนออกแล้วค่อยโอนมาให้พี่
ค่ะ
อือฮึ
จากพนักมาแปดริ้วจับได้ไอโฟนสิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่เด็ดไหมคะเชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน ไอโฟนฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ไอโฟนเดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว